เก็บเงินเก็บทองจากของมือสอง EP 2 ค่ะ EP นี้แอดอยากมารีวิวของที่แอดจะส่งไปหลอมขายนะคะ อยากมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าแอดซื้อมาในราคาเท่าไหร่ แล้วทุกคนคิดว่าถ้าเอาไปหลอมแล้วมันจะคุ้มกันไหมค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ วันนี้อยากรีวิวนะคะ ก็คือชิ้นนี้เลย ชิ้นนี้เป็นชิ้นอีกชิ้นหนึ่งที่ซื้อมาแล้วถูกใจมากๆค่ะ เพราะว่าคนขายนะคะเขา ขายชิ้นนี้ 300 ในรูปดูใหญ่นะ แต่พอส่งมามันก็จะเล็กประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ ความจริงตรงหัวตรงนี้เขาจะมีเพชรด้วยนะ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเพชรจริงหรือเพชรแท้นะคะ แล้วเนี่ยถ้าทุกคนดูให้ดี เห็นไหมเขาเขียนว่า K18 บวก Silver นะคะ ซึ่งทางคนขายเนี่ยเขาลงขายไว้ใช่ไหม แล้วเขาก็บอก K18 นะ ซึ่งทุกคนรู้ไหมว่า K18 หรือว่า 18K เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ทองก็เยอะนะ แต่ตอนที่แอดมินซื้อชิ้นนี้มาเพราะว่าคิดว่าชิ้นนี้เป็นเนื้อเงิน เพราะมันมี silver ด้วยนะ ก็ มันจะมีให้ที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นเนาะ มันจะมีจี้ที่มันเป็นเนื้อเงินแบบตันๆเลยในราคาเดียวกันใกล้เคียงกันแต่น้ำหนักน้อยกว่านะ แต่ชิ้นนี้น้ำหนักมากกว่าและราคาเดียวกัน แอดมินก็เลยตัดสินใจซื้อสิ่งนี้มาค่ะ แล้วที่ถูกใจมากๆนะก็คือพอซื้อมานะ แอดมินก็งงว่าอะไรคือ K18 มันอยู่ตรงไหน เพราะว่าชิ้นส่วนนี้มันไม่น่าจะเป็น ทอง K18 หรือว่า 18K ใช่ไหม สรุปตรงนี้ค่ะชิ้นเล็กๆตรงเนี้ย มันมีเป็นแผ่นทองแปะ อันนี้แอดมินจะส่งหลอมขายใช่ไหม ก็เลยแกะ ตรงนี้แล้วไปเก็บไว้นะคะ เพราะว่าแอดมินก็มีสต็อกที่เป็นทอง 18K ที่ซื้อมาจากร้านญี่ปุ่นมือสองเหมือนกันนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ อันนี้ก็คือมาเล่าให้ทุกคนฟัง อันนี้รีวิวชิ้นที่ค่อนข้างจะถูกใจชิ้นหนึ่งนะ ที่แกะทั้งเพชรและทองออกเพราะว่าจะไปหลอมขายเนาะ จบการรีวิวค่ะ